อ๋อมแอ๋มจ๋ามันมีเพจดังเพจหนึ่งเนาะเขามีการออกมาโพสต์เนาะแล้วก็คือเอาง่ายๆว่ามีเขาปล่อยอักษรย่อคำใบ้มาทีนี้หลายคนก็มุ่งมาที่เรา อันนี้คือพอได้พอทราบข่าวบ้างไหม
ตอนแรกก็ยังไม่ทราบค่ะ เพราะไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยแล้ว พอดีมีคนในด้อมส่งมาให้หนูดู
อืม
หนูก็ตกใจแล้วก็หัวเราะว่ามันว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเรา
อ่า
แหล่งข่าวมาจากไหน ตอนแรกหนูก็จริงๆไม่ได้ตกใจแต่มันแบบงงมากกว่าว่าทำไมถึงเป็นหนู
อืม อืม
และข่าวแบบว่าหนูมีลูกมันออกมาได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูว่าเป็นเพจไหน แล้วก็ไม่ได้ดูคอมเมนต์เพราะว่ากลัวจะเสีย perform ตอนที่เราโชว์ on stage ค่ะ
อืม อ่าอันนี้คือคือคือพอเราได้ทราบข่าวแล้วเราเรานอยไหม
ก็นอยเพราะหนูเป็นคนที่ sensitive อยู่แล้ว แต่ว่านอยนอยไอ้นอยในที่เนี้ยคือนอยว่าทำไมเวลาแบบหนูทำดีหนูพัฒนาตัวเองหนูมาประกวดมิสแกรนด์เงี้ย ทำดีในทุกๆรอบทำไมไม่มีคนพูดถึง แต่พอมันเป็นดราม่าเรื่องแบบเนี้ยขึ้นมาทำไมคนถึงมาสนใจ
อืม อืม
ในเรื่องนี้เยอะกว่าตอนที่หนูทำดีมากกว่า
อืมเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือได้มีการสัมภาษณ์พี่ณวัฒน์มาเนาะพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการแบบเช็คแล้วก็มีการตรวจสอบกันอีกทีอันนี้คือเราพร้อมที่จะให้ทางกองประกวดเช็ค
ค่ะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะพี่พี่น่าจะเห็นตอนหนู ถ้าหนูเคยมีเคยตั้งครรภ์มาอยู่แล้ว ตอนชุดว่ายน้ำหนูอะมันจะต้องมีแผล แต่หนูก็ ก็บริสุทธิ์ใจที่จะให้บอสเช็คค่ะว่าหนูไม่เคยมีลูก
อืม
ตอนนี้หนูยังไม่มีแฟนไม่มีมาหลายปีแล้ว ยังไงก็ขอพื้นที่สื่อบอกเลยละกันค่ะว่าหนูโสดมาหลายปีแล้วก็สามารถจีบได้นะคะ
อืม ก็คือเราเรากล้าการันตีในการที่ว่าเราจะให้พี่ณวัฒน์พิสูจน์ความจริง
ใช่ อย่างที่บอกว่าหนูก็ทำงานในวงการมาแบบสิบปีแล้ว แล้วหนูก็ไม่เคยว่างเลย หนูมีพยานหลักฐานเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันในวงการที่หนูทำงานว่าหนูทำงานมาตลอด หนูจะเอาเวลาที่ไหนไปตั้งครรภ์ตั้งถึงเก้าเดือนพี่นึกออกใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วถ้าหนูมีลูกจริงๆอ่ะ หนูก็ไปหนูก็มั่นใจว่าหนูมีคนพอที่จะมีคนรู้จัก
อืม
ถ้าหนูมีลูกจริงหนูคงไม่มาถึง ทุกวันนี้ แล้วก็หนูก็คงไม่กล้าเข้ามาประกวดเพราะว่าเป็นกฎของการกองประกวด ซึ่งไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะมีชื่อเสียงดังขึ้นมากว่านี้ไหม
อืม
เพราะถ้ามีจริงๆอ่ะสักวันข่าวมันก็ต้องออกมา แต่มันก็ต้องมีหลักฐาน
อืม
นึกออกไหมคะ แต่หนูมั่นใจว่าหนูแบบไม่เคยมีลูกค่ะ
อ่ะถ้าหลังจากนี้การเขาเรียกว่าการพิสูจน์จากทางพี่ณวัฒน์กับทางกองประกวดมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วและยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นนางงามที่มีประเด็นที่กำลังมีสามีหรือว่ามีครอบครัวมาก่อนแล้วเราคิดที่จะเอาเรื่องฟ้องร้องไหมคะ
ก็ต้องตอนนี้หนูยังไม่ทราบเลยค่ะว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวมา
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องลองคุยกับทีมอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงต่อค่ะ
อืมเราเราเราคิดว่าเราเราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหมเพราะมันก็เอาจริงๆมันก็กระทบกับภาพลักษณ์ของเรานะ
ก็ยังไงดีคะ ก็อาจจะอาจจะมีการ ฟ้องร้อง แต่ว่าหนูก็ขอปรึกษาทางผู้ใหญ่ก่อนค่ะ เพราะหนูคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรมาก
อืม
เพราะว่าความจริงแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวมันบอก แต่ก็ยังขอบคุณพี่ๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่ เอ่อนึกถึงหนูให้ความสนใจในหนู
อืม
จากตอนแรกไม่มีแสงหนูว่าวันนี้หนูก็เริ่มจะมีแสงเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วค่ะ
หนูจะ
เออ
หนูจะเข้าไปพูดคุยกับพี่ณวัฒน์ก่อน หรือจะให้พี่ณวัฒน์เข้ามาพูดคุยกับหนูก่อนหรือว่ายัง
เออ
ก็เหมือนมีด้อมเขาบอกหนูว่าเดี๋ยวบอสจะให้ทางผู้ช่วยมาคุยกับหนูก่อนค่ะ
อืม
ก็หนูก็ต้องคุยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเราพร้อมพิสูจน์ตัวเองเนาะ
จริงๆ ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ ทีนี้อยากให้ฝากด้อมเราหน่อย อ่ะ สุดท้ายฝากให้ติดตามแฟนๆติดติดตามผลงานเราหน่อย
ค่ะยังไงก็อยากให้มาโฟกัสที่ผลงานของอ๋อมแอ๋มนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเข้าด้อมนะคะ ก็สแกนเข้ามาเข้าสแกนเข้ามาในด้อมอ๋อมแอ๋มได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคนเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ พี่เป้อินเสิร์ตน้องหน่อย